นกเอี้ยงโดนลุมเฮ้ย ไป ยัง ชิว ชิว โอ้ ตาย โอ้โดนลุมโหน่าสงสารนะดูดิตายตายแล้ว โอ้เป็นไงบ้างลูกเป็นไงมามามาจะช่วยจะช่วยจะช่วย โอ้โดนจิกซะโอ้ยตายแล้วลูก เป็นไงดี โอ้มันลุมซะจนดูดิทุกคน โอ้ตายแล้วตายแล้วมันลุมนกเอี้ยง มันลุมกันจิกซะจนสะบักสะบอมเลย ไหนวะเนี่ยไปไหนแล้วลูก ไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้ว โอ้มันกะจะเอาให้ ไม่เหลือเลยไงไม่รู้ ไปไหนแล้วไม่รู้ ทุกคนป้าเดินหาก่อนนะหาไม่เจอทุกคนไปไหนแล้วไม่รู้ โอ้มันได้จริงๆพวกนี้มันกะไม่ให้เอาไม่ให้นี่เลยมั้งเนี่ย มันลุมกันวิสะบักสะบอมเลย โอ้ไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย ป้าว่าจะไปปฐมพยาบาลที่บ้านนั่นหน่อยอะ มันตีซะจนบินไม่ไหวเลยอะ โอ้ตายตายนกเอี้ยงนี่มันร้ายมากเลย